สวัสดีค่ะ วันนี้สิริจะมาแชร์ประสบการณ์การตอนต้นมะละกอให้ดูค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ เราจะทำการเฉือนนะคะ ลักษณะเฉียงขึ้นแบบนี้ค่ะ ความลึกประมาณครึ่งหนึ่งของลำต้นนะคะ สิริเลือกใช้มีดทำครัวนะคะ เพราะว่าจับถนัดมือค่ะ แล้วก็คมนะคะ ถ้าเป็นคัตเตอร์ค่ะ กลัวเขาจะบาดมือ ก็จะได้แผลแบบนี้นะคะ ครึ่งหนึ่งของลำต้นค่ะ จากนั้นก็มาเฉือนอีกหนึ่งแผลนะคะ ด้านล่างของรอยแผลนะคะ ห่างประมาณสัก ศูนย์จุดห้า เซนนะคะ เราก็ตัดขึ้นไปเลยค่ะ ให้เขาขาดนะคะ มีดต้องคมนะคะ เพราะว่าต้องเฉือนทีเดียวให้ขาดนะคะ รอยแผลเขาอะค่ะจะได้ไม่ช้ำ กรีดรอบต้นนะคะ เพื่อที่จะตัดท่อน้ำท่ออาหารนะคะ ไม่ต้องกรีดลึกค่ะ แค่เปลือกเขานะคะ เสร็จแล้วก็ทำแบบนี้เลยค่ะ การที่เราทำแบบนี้นะคะ มันเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆค่ะ มันทำให้รากของเรานะคะ งอกไวค่ะ เราก็ตัดไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ รอบๆต้นนะคะ ตัดไม่ต้องลึกมากค่ะ แค่เห็นตรงเส้นนะคะ มันจะมีเส้นลำเลียงท่อน้ำท่ออาหารนะคะ มันจะเป็นเส้นๆอยู่นะคะ ตัดแค่นั้นพอค่ะ แบบนี้ค่ะ ต่อไปก็จะทำการห่อแล้วนะคะ ก็มีขุยมะพร้าวนะคะ แช่น้ำค่ะ แล้วก็กรอกใส่ถุงแล้วก็มัดนะคะ ให้แน่นค่ะ จากนั้นเราก็ตัดแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็เอาไปหุ้มตรงรอยแผลค่ะ ทำแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ใช้เชือกค่ะมัดค่ะ ให้แน่นนะคะ เนื่องจากในช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะคะ ที่สิริทำอยู่ ก็จะใช้ถุงพลาสติกค่ะ มาปิดอีกครั้งหนึ่งนะคะ อีกรอบหนึ่งค่ะ ตรงรอยที่มันหุ้มไม่หมดนะคะ เราจะไม่ให้น้ำฝนเข้านะคะ เดี๋ยวมันจะแฉะเกินไปแล้วจะทำให้แผลของเรานะคะ มันเน่าค่ะ สาเหตุที่สิริเลือกการตอนต้นมะละกอนะคะ การตอนจะทำให้ต้นมะละกอของเราเตี้ยนะคะ เนื่องจากสิริมีพื้นที่จำกัด แล้วก็บ้านติดกับเพื่อนบ้านมากนะคะ มีพื้นที่นิดเดียวค่ะ ถ้าปลูกต้นมะละกอแบบไม่ตอนเลยแบบธรรมชาติเลยนะคะ กิ่งของเขาค่ะก็จะล้ำไปอีกบ้านนึงนะคะ พอดีก็กลัวเขาว่านะคะ เราก็เกรงใจเพื่อนบ้านด้วยนะคะ ก็เลยเลือกวิธีการตอนค่ะ มัดให้แน่นนะคะ แล้วก็รดน้ำนะคะ ปกติค่ะ ตรงโคนต้นเขานะคะ ใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนค่ะ รากของเขาก็จะงอกนะคะ ออกมาเต็มเลยนะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ตัดไปปลูกนะคะ แล้วก็ผสมดินนะคะ ดินปลูกก็จะมีใบไม้ มีดิน แล้วก็มีขี้วัวนะคะ ขุดหลุม ห้าสิบคูณห้าสิบ นะคะ แล้วก็ใช้ฟางนะคะ คลุมนะคะ ไม่ให้หน้าดินแห้งค่ะ รากก็กำลังเจริญเติบโตเลยค่ะ อันนี้ยายปลูกมาหนึ่งเดือนแล้วนะคะ รากเดินเต็มเลยค่ะ อีกประมาณสัก สองสาม เดือนนะคะ เราต้องรอต้นให้เขาแข็งแรงก่อนนะคะ เราถึงจะได้กินผลนะคะ